สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้จะเป็นคลิปนะครับผม แนวทางลาวพัฒนาบนนะครับบน กันล่างนิดหน่อยนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูนะครับ แนวทาง ลาวพัฒนาบนนั้นเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางการคำนวณสูตรย้อนหลัง สำหรับคนชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ขออวยพรให้ FC พี่น้องทุกท่านโชคดี ครับผม เราก็มาดูนะครับผมแนวทางนี้นะครับ ซึ่งเป็นแนวทางที่เคยลงให้แล้วนะครับ หลังจากไม่ได้ลงมาให้ก็ประมาณสัก น่าจะราวๆเกือบเดือนแล้วนะครับผมนะครับ ผมจะย้อนกลับไปให้ทำให้ชมสัก 1 2 3 4 4 งวดแล้วกันเนาะ เป็นแนวทางบนนะครับและสามารถเข้าล่างได้ด้วยนะครับ เป็นชุดวินนะครับเดี๋ยวจะตัดด้วยเลขเด็ดนะ ที่20 ต.ค68ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาบนกันล่าง สมุดมันใกล้หมดครับผมมันก็เลยกระดก เอาสักกี่งวดดี 1 2 3 4 5 5 6นะ6งวดแล้วก็ตัวเด่น1 2เอา6งวดแล้วกันนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ เอา6งวดนะ ครับผม เอาเท่าที่สมุดมีนะจริงๆเขาเดิน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13งวดนะครับ มาดูกันครับ ผมจะทำเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก8 6 5 4เนาะ 8 6 8 6 5 4 สูตรใช้ร้อย2ครั้ง หน่วยบน1ครั้งนะครับ บวกนะครับบวก5 6บวก6เป็น2 2บวก5เป็น7 7บวก5เป็น7บวก5เป็น12นะครับ เป็น12จะได้2 3เพิ่ม2เป็น5เป็น6เพิ่ม3เป็น9เป็น0เป็น1นะครับเป็น0เป็น1นะครับ ผลที่ออกก็คือนะครับ1739นะครับ1739 1739นี่นะครับผม เข้า39บนตรงนี้ นะครับ7บวก7เป็น14 14บวก3เป็น17 17บวก5เป็น22นะครับ เลขตัวเดิมเหมือนข้างบนนะครับ2 3เพิ่ม2เป็น5เป็น6เพิ่ม3เป็น9เป็น0เป็น1นะครับ ผลที่ออก3946 3946ครับ รอบนี้เขาลงล่างนะครับ นี่ถึงบอกว่ากันล่างแต่ว่าเน้นบน นะครับ บวก5นะครับ9บวก9เป็น18 18บวก4เท่ากับ22 22บวก5เป็น27นะครับได้7ได้8เพิ่ม2ได้0นะครับ ได้1เพิ่ม3ได้4ได้5ได้6นะครับ ผลที่ออกก็คือนะครับ ผลที่ออกก็คือ7318นะครับ 7318 3บวก3เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก5เป็น12นะครับ12ได้2ได้3เพิ่ม2ได้5ได้6เพิ่ม3ได้9ได้0ได้1ผลที่ออกก็คือ9456นะครับ9456เข้าตรงนี้นะครับ เดินสูตรต่อครับ4บวก4เป็น8ครับ8บวก10เป็น18นะครับผมได้8ได้9 9เพิ่ม2เป็น1เป็น2เพิ่ม3เป็น5เป็น6เป็น7นะครับผม7ผลที่ออก9152ครับ9152ตรงนี้จะได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ52ครับแล้วก็ได้ ล่างตรงนี้ด้วยนะครับ เดินสูตรต่อครับ1บวก1เป็น2 2บวก10เป็น12นะครับได้เลข2นะครับ2 3เพิ่ม2เป็น5เป็น6เพิ่ม3เป็น9เป็น0เป็น1นะครับ ผลที่ออกนะครับวันที่17ที่ผ่านมานะครับ3509 3509 3509ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับรอบนี้ ครับผม มาดูต่อครับ5บวก5เป็น10นะครับ10บวก0เท่ากับ10นะครับ10บวก5เท่ากับ15นะครับ เท่ากับ5 6 8 9 3 2 3 4นะครับ นะครับ5บวก5เป็น10 10บวก0เป็น10 10บวก5เท่ากับ5ได้5ได้6เพิ่ม2เป็น8ได้9เพิ่ม3เป็น2เป็น3เป็น4นะครับ ตรงนี้คือนะครับผมวันที่20นะครับ20 ตค ผมจะมาตัดด้วยตัวเด่นบนนะครับเด่นบน เด่นบน3509นะครับ10นะครับ10บนนะครับสูตรที่1 0เพิ่ม2ได้2ได้3ได้4นะครับ สูตรที่2ครับ 1000บวก8ครับ8บวก3ได้1เพิ่ม3ได้4ได้5ได้6ครับ เด่นบนชนตัวเดียวไปที่4นะครับ นี่ครับ ผมให้รูดบนนะครับ รูดบน นะครับ รูดบน4ขออภัยครับ รูดบน4ชุดวินผมก็จะ ใช้4เลยนะครับ ก็จะไปชนชุดนี้นะครับชุดนี้ผมก็จะให้เด่นไปที่4นะครับคลิปแรกนะครับ EP 1บนล่าง นะครับเป็นบนล่าง ตรงนี้เป็นบนกันล่างนะครับ แต่เน้นบนนะครับกันล่างนิดหน่อยนะครับ ให้รูด4นะครับ4 5 4 6 4 8 4 9 4 2 4 3ครับ ถ้าจะไปชนในตัวนี้ก็จะมี48 49นะครับ48 49นะครับ48 49นะครับ นะครับ มาฟังสรุปครับ ต้องแต้มสีนะไม่แต้มสีมันดูยากนะ มาฟังครับ เลขนาคราชนะครับผมแนวทางลาวพัฒนาวันที่20ตุลาคม2568นะครับ บนกันล่างนะครับผม วางรูดไว้นะครับผม4นะครับ4ตัวเดียวนะครับบนนะครับ4ตัวเดียว นะครับก็มี45 46 48 49 42 43นะครับมันเป็นชุดวินแบบไม่ปักหลักพี่น้องก็กลับตัวด้วยนะครับให้รูด4นะครับ เน้นไปที่48 49เนื่องจากไปชนกับนะครับผม สูตรบนล่างสูตรนี้นะครับสูตรบนล่างสูตรนี้นะครับ ไปชนที่48 49นะครับผม นะครับ เอาละครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนาก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมพี่น้อง นะครับ ก็ขออวยพรให้นะครับผมเป็นแนวทางให้กับพี่น้องเป็นอย่างดี ขอทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ